วันนี้เรายังไงครับ
วันนี้เราไปทริป Royal Enfield กาญจนบุรีนะคะ
โอเค
แถวสะพานข้ามแม่น้ำแคว
โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปรวมกับ เพื่อน
ที่สายใต้
โอเคอีก2จุด
ค่ะแล้วเดี๋ยวว่ากันจ้า
โอเค ตอนนี้ยังไง
อันนี้จุดแรกนะคะเรานัดเพื่อนไว้มาแล้ว
โดนฝนมาเลยชุดเต็มฝน นี่ชุดที่จะเดินทางสวัสดีครับสวัสดีครับ ชุดที่จะเดินทางไปด้วยกัน โอเค นะครับทีมงานเนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวเรา
ตอนนี้เราเตรียมตัวจะพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อจุดต่อไปนะคะเราไปที่องค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ
ครบแล้ว นครปฐมโอเค
นครปฐม
แม่งขับ104ใช่ใช่ใช่อยู่ท้ายขบวนแม่งต้องกด106ใช่แม่งไม่เอาแล้วไม่เอา
ไม่ไหวด้วยโอ้ยมันสั่น
เนี่ยสวยเลยพี่สาร
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ปฐมเจดีย์
องค์พระปฐมเจดีย์นะ
นี่
ตอนนี้เรา วันนี้หลวงพ่อศิลาขาว ตะกี้เราทำอะไรกันเอ่ย
ไหว้พระครับ
ไหว้พระนะ หลวงพ่ออะไรนะ
หลวงพ่อศิลาขาว
หลวงพ่อศิลาขาว
ถ้าชื่อพระเรียกจริงเนี่ยเขาเรียกว่าพระคันธรราชนะครับมาจากอินเดียอายุประมาณ 2,000 กว่าปี
นี่ก็
ในประเทศไทยอ่ะจะมีอยู่3องค์จะอยู่ที่พระปฐมเจดีย์2องค์และอยู่ที่วัดหน้าพระเมรุอยุธยา1องค์
พาไกด์มาด้วย
นี่พอดีเราพาอาจารย์มาด้วยนะครับ
อาจารย์มาด้วยครับ
ทัศนศึกษาเลยนะฮะ
นี่ครับ
นี่
ได้อาร์มมาแล้วนะครับ
อาร์มอะไรนะ
โอเค
อาร์มอะไรนะบอกไปดิ
หน่วยจู่โจมวัตถุมึนเมา
โอเค เมื่อกี้เป็นไง เรา
ดีครับ
ดีนะเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
ไปอะไรนะไปหาเขาเลยปะล่ะเขาชั่วโมงอ่ะ
ขึ้นไปไหว้ก่อนไหมข้างบน
โอเคไหมเรายัง
แนะนำมีเวลา
เรายังมีเวลาโอเคไปไหว้ข้างบนกัน
อะไรกันเรียบร้อยใช่ไหมเพื่อน
พี่ก็มาอยู่ตรงป้ายนี้ นะแล้วพี่ก็ต้องตามเนี่ย แล้วมันก็จะมีป้ายอย่างเงี้ย
ถ่ายเป็นคลิป
มีทีเด็ดร้านหมดเลยนะพี่
เออนี่ที่เด็ดร้าน ก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
ผมก็ไม่รู้หรอกผมก็มาครั้งแรก แต่ดูน่าจะทีเด็ดอยู่นี่
เป็นไงรสชาติเป็นไง
สุโขย
สุโขย
ใหญ่มากก็ไม่ใช่ขนาด มันจะพอดีบล็อกเดียวมันจะเป็นของมัน
ตอนนี้ เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
คาเฟ่มีนาค่ะ มีนาจริงๆนะเต็มมีนาสวยด้วย
ไหนขอดูหน่อย โอ้สวยมาก
ได้เห็นวัดด้วยนะ
ตรงนั้นวัดอะไรใครพอทราบไหม
วัดถ้ำเสือ
วัดถ้ำเสือ ตอนนี้เราอยู่ในจังหวัดราชบุรี หรือว่ากาญจนบุรีนะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราก็ถ่ายภาพ
สวยนะ